จากกรณีที่นายประสงค์ สุขขี้เหล็ก วัย 84 ปี ชาวบ้านอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา เกษตรกรซึ่งขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดฉะเชิงเทราได้เสียชีวิตเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา วันนี้นายพชรเดช ศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทย จังหวัดฉะเชิงเทราได้นำเงินค่าประกันอุบัติเหตุกลุ่มสวัสดิการเพื่อเกษตรกรชาวสวนยางจำนวน 530,000 บาท โดยมีการโอนเงินให้กับนายประเสริฐ สุขขี้เหล็ก บุตรชายของผู้เสียชีวิต โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมเป็นสักขีพยาน ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวว่า
ครับใช่ครับ
ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วการช่วยเหลือมีหลายหน่วยงาน
ครับเป็นเงินจากการยางแห่งประเทศไทยของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรที่ทำสวนยาง
ทั้งของสำนักนายกรัฐมนตรี ของกระทรวงมหาดไทย
เมื่อทำสวนยางแล้วก็ให้มาขึ้นทะเบียนนะครับพอมาขึ้นทะเบียน
และของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราได้ประสานงาน
พอได้รับ ผลกระทบจาก ช้าง
ได้มีการชดเชยผู้เสียหายมากที่สุด
ซึ่งการช่วยเหลือเนี่ยมีรัฐหลายภาคส่วนนะครับราชการก็มีทางท้องถิ่นก็ได้
และโดยเฉพาะเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ให้ในเรื่องของงบประมาณในการช่วยเหลือนะครับ
กับการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะได้รับเงินประกันอุบัติเหตุด้วยเช่นกัน
กองทุน การช่วยเหลือจาก กองทุนช่วยเหลือผู้